สวัสดีนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับพวกเราช่องครูเวคนป่าคนเขานะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สวนนะคะมะม่วงที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะคะ เนาะนี่ที่เราถืออยู่วันนี้ก็คือมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะที่สวนแห่งนี้นะคะจะปลูกมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์นะคะอันนี้มะม่วงแก้วขมิ้นเนาะเนื้อกำลังเหลืองนะคะกำลังน่าทานเลยที่นี่จะปลูกมะม่วงเยอะนะคะก็จะมีเนี่ยอันนี้ก็มี สายพันธุ์นี้คือมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะกำลังติดลูกเนาะเยอะแยะเลย นะคะ ก็จะมีแถบทางนู้นด้วยนะคะทางนู้นก็มีทางนี้ก็มีนะคะ เนาะวันนี้เราก็ทำมะม่วงมากินในสวนด้วย นะอันนี้ทำน้ำปลาหวาน ไม่มีอะไรนอกจากเรื่องกินนะคะกินอย่างเดียว กินไปชมมะม่วงไป เนื้ออร่อยนะคะ นี่ค่ะมีมะม่วงเยอะเลย แก้วขมิ้นนี่จะอมเปรี้ยวอมหวาน นะคะก็ ที่นี่นะคะจะเริ่มเก็บมะม่วงได้เยอะมากๆนี่ก็จะเป็นกลางเดือนหรือว่าปลายเดือนมกราเนี่ยนะคะ ถ้า ใครสนใจที่จะ อยากจะได้นะคะไปทานหรือว่าไปขายเนี่ยติดต่อมานะคะเราส่ง ทั่วประเทศ
ขอเบอร์ติดต่อ
นะคะ ทั่วประเทศเลย ก็
เพจ
โทรเข้ามาที่เพจก็ได้ นะคะเราขาย ถูกๆนะคะขายไม่แพงเนาะหรือว่าใครที่อยากจะเข้ามาเหมาที่สวนเลยก็ได้
นี่เป็นมะม่วงนอกฤดู
นะคะมะม่วงนอกฤดูนะเขาจะทำทั้งปีเลย เดี๋ยวนี้เราจะกินมะม่วงไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดจานนี้นะคะ
บอกเบอร์โทรหน่อย
ก็ เบอร์โทรนะคะในเพจ 0833308203 นะคะเนาะก็โทรกันเข้ามา นี่ตอนนี้ก็กำลังติดลูกแล้วใกล้จะเก็บได้นะคะ ต้นเนี้ยไม่ต่ำกว่า 40-50 โลนะคะถือว่าเยอะมากๆแล้วก็ลูกดกมากๆนะคะเดี๋ยววันนี้เย็นแล้วเดี๋ยวเราก็ จะไปทานมะม่วงกันต่อนะคะเนาะถ้าใครชื่นชอบ นะคะช่องของเราหรือว่าคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะให้กับช่องของเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย